กี้
ว้ายชิเมโจได ชิเมโจได
อุ้ยอยู่ข้างบนเนี่ยเนี่ยนี่นี่
โอเค ยัง โอ้มีเยอะแยะมากเลยมีตัวไหนอีก
ฮัลโหลเห็นตัว
ดึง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 
อยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วยตัวเบิ่มเติมเลย
ตัวบาเริ่มเทิมไง
เขาทำอะไรอยู่เนี่ยเขานอนหลับอยู่เหรอ
ใช่สิ
ว้าวจ๊ะเอ๋
เว้ยอยากมันกลัวที่เดี๋ยว ตัวใหญ่มันตกใจ
อ๋อเดี๋ยวตกใจใช่ไหมครับ จะทำอะไรอ่ะตกใจแล้วมันจะตื่นใช่ไหม
ตกใจจะ กลัวไง
เหรอ
และขบไงและแบบนี้
อาหารเขาคืออะไร อ๋อแล้วมันจะขบหนูเหรอ
อ่าตัวมันนุ่มๆจังเลย
ว้า ว มีตัวน้อยด้วย
ตัวอะไรรักรักน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักไหม น่ารักจังเลย
คนดูกี่วันเนี่ย
ใช่บุ้งจิ๋ว
บูจิ๋วน่ารักจังเลย
มีตัวไหนอีกอะ
บูจิ๋วยังไม่โตอ่ะ
มีตัวนี้อีกนะ ว้าว
บูจิ๋วน่ารักจังเลยดู
อือฮึ
ด
โอ้ยให้เขานอนเดี๋ยวคันอย่าไปจับมากเดี๋ยวหนูคันนะ
ู
เดี๋ยวหนูแพ้บุ้งนะ
เป็นแผลปุ้งเหรอ
นี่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  ใช่เดี๋ยวหนูจะแพ้บุ้งไงครับเขากินอาหารอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ตัวรับทำมันตัวนี้
ว้า วตัวเบอเริ่มเทิม
ยาวถึงห้าเมตรเลยอ่ะ
เขาก็เลยจะฟัก
ฟักไข่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเขาจะนี่เขาไม่ใช่ฟักไข่ อีกสักประมาณ
เขามีตูดไหลใช่หรือเปล่านั่น
ใช่พี่จูนต้องดูวิวัฒนาการเขานะเดี๋ยวสักพักประมาณ สามสี่วันเดี๋ยวเขาก็เข้าหอ
อันนี้คืออะไรหรอ
เขาก็คือดักแด้ เดี๋ยวเขาจะเข้าดักแด้นะ
ดักแด้ ดักแด้มันโคตรไข่เหรอ
อันนี้เขายังเป็นบุ้งอยู่เขายังไม่เข้าระยะดักแด้สักประมาณ
อะไรหนอนปุ้งมันมีคอไหมอ่ะ
สามสี่วันเดี๋ยวเขาก็เข้าดักแด้นะพี่จูนมาดูเขาเข้าดักแด้อีกรอบหนึ่งนะ เยอะมาก
ตื่นยังเฮ้ยยังไม่ตื่นเลย ขอจับได้ไหมครับ ตุ้ม
อืม สิ่งมีชีวิตเล็กๆของพี่จูน
เออ
เข้ามาได้ไงลูกเข้ามาได้ไงเห็นไหมเขาเดินกระดึบกระดึบ
อู้
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาจะเจออันตรายเขาก็จะหยุดเดิน เขาก็จะทำตัวเหมือนต้นไม้เห็นไหม
อ๋อ
ถ้าเขาตกใจปุ๊บเขาก็จะหยุดนิ่งเขาจะไม่ไปไหน
อ๋อเขาไม่ทอดจะจะไปไหนอ่ะ ไม่ใช่มาไกลตื้อมาก
ช่วงที่เขาจะเจออันตรายไงแล้วเขาก็จะหยุดนิ่งเห็นไหมทุกตัวหยุดนิ่งเลย ค่ะ
พี่
เนี่ยเห็นไหม
ขอ เขี่ยเขี่ยตูและบีบบีบและ
บ้ายบีบไม่ได้
จะนุ่ม ข้างล่างก็มีอ่ะ
วาย เป็นยังไง
เหมือนลายเลยอ่ะ
ใช่ลายสวยงามไหม
เหมือนลายเชือกค่ะแม่หนูไปสวนฉันมีเชือก มีลายเชือกก็ด้วย
นี่เห็นไหมอีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้
ตัวนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
เห็นไหม ฮัลโหล เหมือนอะไร เหมือนอะไรพี่จูนดูหน้าเขาสิ หน้าเขาเหมือนอะไร
เหมือนชี
เหมือน
น้ำน้ำเข้มอ่ะ
แมวน้ำหรือเปล่า เหมือนแมวน้ำไหม
เหมือนแนวแล้วสิ
แต่เขามีขาเยอะกว่าใช่ไหมครับ